สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ประจำเดือนธันวาคม 2567 ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนนะคะ ถึง 16 ตุลาคมนั่นเองค่ะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุน จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมการงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ก่อนนะคะ ภาพรวมการงานของชาวกันย์นะคะ ทั้งคนที่ว่างงานต้องการหางาน คนที่ เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน และคนที่ทำธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ภาพรวมการงานในช่วงเดือนธันวาคม 2567 เป็นอย่างไร 4 ดาบค่ะ หายเป็นเทศนะคะ 2 เหรียญ และเป็นไพ่เวิลด์ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ภาพรวมการงานในช่วงเดือนธันวาคม 2567 สำหรับคนที่ว่างงานนะคะ ต้องการหางานเนาะ ในเดือนนี้ถามว่ามีโอกาสเข้ามาไหม ถ้าหากว่ามันจะมี มันจะไม่ได้เป็นงานที่สร้างความมั่นคงให้กับคุณสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นงานพาร์ทไทม์นะคะ หรือลูกจ้างรายวันอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ มันไม่ใช่งานประจำอะค่ะ แต่ก็อยากให้รับไว้นะคะ หรือชาวกันย์บางคนเนี่ยอาจจะไปศึกษา หาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องราวของ ศาสตร์การทำนายนะคะ โหราศาสตร์ การ ทำนายไพ่หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันเพื่อที่จะ นำมาเป็นอาชีพ หรือเป็นอาชีพเสริมแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะสำหรับชาวกันย์ที่เป็นพนักงานประจำนะคะ พนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้าง รับราชการ เอกชน รัฐวิสาหกิจ องค์กรบริษัทห้างร้านต่างๆ ในเดือนนี้นะคะ มองว่า งานค่อนข้างที่จะเยอะ นะคะ ไม่มีเวลาที่จะกระดุกกระดิกหรือว่าไปไหนได้เลยนะคะ งานเยอะค่ะ แล้วก็ แทบจะทำไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นต้องบริหารจัดการเวลาให้ดี นะคะ แล้วก็เรียงลำดับความสำคัญนะคะ เดดไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะในเรื่องราวของการงานแต่ละตัวนะคะ ก็ต้องวางแผนให้ดีเนาะ เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะกระทบกับสุขภาพได้นะคะ ชาวกันนะ เพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าเจ้านายเนี่ย ไม่มองว่าเขาไม่ได้ที่จะช่วยเหลืออะไรเราได้มากนักนะคะ ตนยังเป็นที่พึ่งของตนอยู่นะคะ ชาวกันในเดือนนี้สำหรับชาวกันที่เป็นนายตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจเล็กหรือใหญ่ออฟไลน์หรือออนไลน์ ในเดือนนี้นะคะ มองว่าเป็นช่วงนะ เป็นช่วงสิ้นปีที่เราจะต้องประคับประคองธุรกิจของเรานะคะ ยังไม่สามารถที่จะขยับขยายไปได้ไกลมากนัก ถือว่าเป็นช่วงเวลาของการประคับประคองให้มันทรงๆ ให้มันก้าวข้ามผ่านปีนี้ไปให้ได้นะคะ ส่วนลูกน้องบริวารเนี่ยอาจจะต้องกำชับ อาจจะต้องดูแลใกล้ชิดนิดนึงนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นไม่รู้สึกว่าอาจจะ ออกนอกลู่นอกทางได้ง่ายๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ภาพรวมการเงินนะคะของชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนธันวาคม 2567 ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยนะคะ 1ถ้วย ไพ่7ถ้วยค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่1เหรียญ ชาวราศีกันลัคนากัน ภาพรวมการเงินของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ มองว่า ในเดือนธันวาคม 2567 นี้นะคะ มีโอกาสดีๆหยิบยื่นเข้ามา ให้กับชาวกัน โอกาสที่จะได้สร้างเงินสร้างรายได้นะคะ ใครที่ทำธุรกิจออนไลน์อยู่แล้วนะคะ ไม่รู้สึกว่าเดือนนี้จะทำเงินให้กับคุณได้เยอะ ประมาณนี้นะคะ ส่วน ค่าใช้จ่ายก็มีค่ะ สิ่งเขาเรียกว่าช็อปออนไลน์เก่ง F เก่งนะคะ CF เก่งเนาะ แล้วก็ เขาเรียกว่า จะหมดเงินนะคะ ไปกับของมันต้องมีหรือ ให้รางวัลตัวเอง หรืออาจจะซื้อของขวัญของฝากนะคะ ให้กับคนรอบข้าง ให้กับคนที่เรารักแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วน โชคลาภเนี่ย มีนะคะ ชาวกันมีเหมือนกันเนาะ โชคลาภของชาวกันจะมาจากความฝัน นะคะ ก็พอไพ่ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ พอหอมปากหอมคอนะคะ ชาวกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ เพิ่มเติมในช่วงเดือนธันวาคม 2567 นะคะ ไพ่อยากจะบอกและเตือนอะไรเพิ่มเติมมาดูกันค่ะ Strength นะคะ Queen ถือถ้วยค่ะ ไพ่7ดาบนะคะ 3ดาบค่ะ ชาวราศีกันลัคนากัน สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมนะคะ 1เลยเนาะ ระมัดระวังของหายนะคะ อาจจะวางลืมที่หรือว่า มีคนหยิบไป มีคนขโมยไปแบบนี้ก็ได้ ดังนั้นดูแลรักษาทรัพย์สินของตัวคุณให้ดีนะคะ ชาวกันนะ แล้วก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของความคิด ความเครียด วิตกกังวล นะคะ สุขภาพเนาะ ออฟฟิศซินโดรมนะคะ สภาวะความเครียด แล้วก็ การเขาเรียกว่าการหมุนเวียน ของเหลวในร่างกาย ความดันโลหิต ประมาณนี้ก็ได้ หรือใครที่ รู้สึกว่าใจวิววิว หัวใจเต้นผิดจังหวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ต้องไปพบแพทย์ดูแลตัวเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ชาวกันอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของ สัตว์เลี้ยงนะคะ ใครที่มีสัตว์เลี้ยงหรือใครที่ชอบเลี้ยงน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เราไปเล่นกับเขาแล้วเขากัดเราอะไรเงี้ย อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ชาวกันประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติม แนะนำเพิ่มเติมค่ะ ในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนธันวาคม 2567 มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ การทำบุญเสริมดวง ไพ่ใบแรกไพ่ Temperance ค่ะ Emperor นะคะ The Fool ค่ะ และเป็นไพ่ Empress ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องของการทำบุญเสริมดวง ถ้าหากว่าใครอยากจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรนะคะ ในเดือนธันวาคมก็มีนะคะ ก็จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพนะคะ ที่เป็นผู้หญิง นะ หรือว่าอาจจะเป็นพระศิวะก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันเนาะ พระแม่ลักษมีได้นะคะ พระแม่อุมาได้นะคะ แล้วก็ จะมี การทำบุญในส่วนของแสงสว่างและน้ำ ได้เหมือนกัน การก่อสร้าง นะคะ การสร้างนะคะ ศาสนสถาน สร้างวัดโบสถ์วิหาร สร้างพระอะไรประมาณนี้ค่ะ สามารถร่วมทำบุญได้ ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีปัจจัยเยอะแยะเนาะ เราก็ร่วมทำบุญไปเท่าที่กำลังเราจะมีนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็จะทำบุญเกี่ยวกับสัตว์เนาะ มูลนิธิต่างๆที่เขาช่วยเหลือสัตว์ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ชาวกัน ประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย เมย์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วในช่อง YouTube นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ